สวัสดีครับทุกคน สวัสดีเช้าวันจันทร์ครับ วันนี้หนูจะมาแกงปู หรืออ่อมปูใส่กะทินะครับ นี่ครับ ใส่ผักกระแยงแห้ง ที่ตากไว้นะครับ ภาษาเขมรเขาเรียกว่า ละเวกระดามครับ ละเวกระดามเซาะกราวครับ นี่ครับปูที่ตำไว้ ซื้อเข้ามาครับ แพงเวอร์ ตัวละ 2 บาท แต่ก็คุ้มนะครับ เราขุดเองไม่ได้ ใส่ปูที่ตำลงไปครับ ตามด้วยมะละกอครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้หนูทุกวัน ใส่บาตรอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ เช้านี้ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับ